สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนนะครับผม ตอนนี้บูมน้อยก็เดินทางมาถึง
มื้ออื่นไปแจกส่งเสือเนาะ
บ้านแม่สาแล้วนะครับ
มานอนมันบ่นี่
เอามาเสื้อผ้าเอา
มื้ออื่นไปแจก
มานอนบ้านแม่สานะครับคืนนี้พาน้องโอชามาด้วย
แจกเล็กหน่อยนี่มา
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ฝากคอลลาเจนมาให้แม่สาแล้วก็กาแฟ
กาแฟหนึ่งชุด
เขานะแม่
กาแฟหนึ่งชุด
โอ้ยดูลูก
กาแฟหนึ่งชุด เอาหมวยแม่ถ่ายรูปนะหมวยมาถ่ายรูปนะ
พี่ดิ่งอ่ะ
เอาคือบ่เห็นอันหนึ่งสองโอ้เซเนี่ย
โอชาไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซื้อกาแฟกับคอลลาเจนมาให้แม่สาหนึ่งชุด แล้วก็ป้าถอนคนละหนึ่งชุดนะครับ
พี่ดิ่งหนุนพี่ดิ่งก่อนเอาขนม
วันนี้บูมน้อยจะมานอนที่นี่ วันนี้จะไปกินข้าวที่ไหนแม่สาครับ
เดี๋ยวจุๆก่อน แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีงาน
จุ มีงานอย่างแม่
ข้าวเหรอ
นี่แม่
แจกเสือส่งเสือเด็กน้อยอันนี้ส่งเด้อบ้านหนูเอิญน่ะบ้านแม่เอิญกางเกงเอิญส่ง
อ๋อ
เนี่ยส่ง
อ๋อนะครับ
แล้วก็มีเสื้อกันหนาวอยู่ในรถ
เสื้อกันหนาวในรถ
40 ชุดไปซื้อมามุกดาหารมานี่แม่
อ๋อ40ชุดนะครับแจกเด็ก
ของขวัญปีใหม่เด็กน้อยแม่
อ๋อนะครับ
โรงเรียนน้องเหมือนเดิม
แล้วก็ ทำความดีนะครับในขณะที่เราแบบ
ทำบุญให้น้องทำบุญให้น้อง
ยังพอหาเงินได้ ทำอ๋อเฮ็ดบุญให้น้องครับ
จ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นทำบุญใหญ่ยายบอกให้3 ปีก่อนน้องถึงจะได้รับผลบุญ มันเป็นประเพณีอีสานอะไรประมาณนี้แหละ
เป็นประเพณีอีสาน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอาโอชา ลงก่อนมั้ง ลงก่อนดีบ่
นางไม่ลงนาง
ทอทหารอดทนแม่ต้องอดทน
อ๋อ
เอามารีวิวแม่ที่เป็นคนถือ
กาแฟบูมน้อยกาแฟกระชายขาวนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ยให้ย่าหวาน
อันไหนคือกาแฟในกล่องนี่เหรอ
เนี่ยครับกาแฟกระชายขาวอันนี้ตัวนี้เป็นกาแฟเกรดพรีเมียมเลยตอนนี้วันนี้บูมจัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1 390จากปกติกล่องละ890แล้วก็คอลลาเจนบูมน้อยเนี่ยแม่กินแล้วผิวดี
กินจังใดเดี๋ยวแม่แกะก่อนมันเป็นจังใดข้างในมันแม่
มันเป็นคอลลาเจนผงแม่
เขาต้องชงสีเรื่องใด
แม่ต้องชงกินกับน้ำเปล่ากาแฟได้หมดแม่แม่ชงกาแฟแล้วก็แม่สามารถ เอาคอลลาเจนอ่ะตักใส่1ช้อน
อ๋อ
ต่อกาแฟหรือว่าน้ำ1แก้วกินร้อนกินเย็นได้หมด
แล้วถ้าคนที่ไม่กินกาแฟละบุมกินได้ไหม
กินใส่น้ำเปล่าเพียวๆก็ได้แม่อันนี้มันเป็นคอลลาเจนเพียว
นี่แม่สิแกะให้ FC เบิ่งเลย
จัดโปรโมชั่นได้แม่3กระปุก780 1กล่องอ่ะ1กระปุก 490นี่มันจะมีช้อนด้านในนะครับคือซิลิแลกนี่แหละ
เนี่ย
หนึ่งช้อนต่อน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว
นะ
1ช้อนต่อน้ำเปล่า1 แก้ว
อันนี้แม่แกะให้ FC เบิ่งเลย เพราะว่าแม่จะกิน
คอลลาเจนบูมบำรุงผิวพรรณนะครับบำรุงกระดูก
แล้วกาแฟเนี่ยเป็นยังไงหน้าตานะ
คนเป็นมะเร็งก็กินได้เด้นี่แม่ แม่นผู้ใดผมร่วงน่ะก็จะเกิดจากการเขาคีโมน่ะ
โอ้ มันจะทำให้ผมสวยขึ้นไหมบูม
แม่น แก้ปัญหาผมร่วง บำรุงเล็บกระดูก
อันนี้กาแฟ
กาแฟกระชายขาว บำรุงสมอง
กาแฟเนี่ยหนึ่งซอง ต่อคอลลาเจนหนึ่งช้อนเหรอ
แม่นแม่
ถ้าแม่กินนะแต่ว่าถ้าแม่ไม่อยาก
กินคู่กัน
ไม่ เช้ายังไม่ทานกาแฟใช่ไหมคะ ตื่นนอนมาให้ทานคอลลาเจนก่อนเลย
ชงใส่น้ำร้อนเหรอ
ไม่
น้ำ
น้ำเปล่าแม่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าธรรมดา
น้ำธรรมดา ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องร้อนก็ได้ สะดวกไหนได้เลยเนาะ
ได้
แม่น
ดีมาก
390 หนึ่งแถมหนึ่งเด้อลูกค้า โทรมาได้เลย 087 427 7224 ฟังอีกรอบแล้วพี่น้อง 087 427 7224 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
เดี๋ยวก่อน ใครอยากให้แม่สาขาวสั่งมาให้กินหลายๆ เลยเด้อ
เพื่อนอะ ดีดี ใสผิวใส
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้บูมขายเป็นเซตแบบนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ สามกระปุกแม่ ปกติสามปุกนะ บูมขายปุกละ 490 นะ ถ้าสามปุก 1,470 อันนี้บูมลดราคาสามกระปุกเหลือ 780
รวมทั้งกาแฟนี้ด้วยไหม
ไม่ กาแฟ 390 หนึ่งแถมหนึ่ง
กาแฟนี่แยกขาย
แม่นครับแม่ แยกขาย
อันนี้คือสามเนี่ย
โปรนี้ถึงปีใหม่ สามกระปุก 780 ปกติ 1,470
ซื้อกินก่อนปีใหม่เด้อ มันย่ามหมู่มาจากกรุงเทพฯ เฮาจังขาว
แม่น
ขาวทันหมู่ค่ะ
กาแฟก็ดีแม่ ไม่มีน้ำตาลเลย
เอา
มีหญ้าหวานให้ความหวานแทนน้ำตาล
โอ้ย สิได้ใส่น้ำตาลเอาแล้ว แม่มักหวานแม่
แม่กินหวานบ่ ถ้ากินหวานนี่ใส่น้ำตาลเพิ่มได้
แม่ต้องชิมดูก่อน
แม่กิน แม่บ่มักกินขม
ใส่น้ำตาลเพิ่ม
จ้ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
เดี๋ยวบูมน้อยจะพาแม่ไปกินข้าว โอ้ย แม่พาบูมไปกินข้าว
เอา
เนี่ย
สิมีเงินจ่าย
พ่อสวัสดีครับพ่อ นั่นเดี๋ยวพ่อมาแล้วนะครับ โอเค อ๋อ เจอกันที่ร้านอาหารนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีร่ำรวย มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ